เล่นของก้ายซะหน่อยเถอะฮะ เพลงเรือน้อยผจญภัยเป็นเพลงที่ผมทำไว้แต่งให้น้องซินนะครับ ตั้งใจว่า เรือลำเล็กๆเมื่อออกจากฝั่งแล้วอ่ะมันจะเจอนู่นเจอนี่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอเนี่ยมันเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นเรื่องดีทั้งสิ้น แล้วที่สำคัญก็ขอให้เรือลำนี้ก็เดินทางไปถึงฝั่งนะครับ พูดถึงเพลงตัวเองสักนิดนะครับ ติดตามได้ตรงไหนฮะ
พี่ไม่ได้พูดไปแล้วเหรอครับ
พูดไปแล้วแต่อยากให้คุณ
พูดไป
อ๋อ
ซินพูดว่า
หมดแล้วค่ะ
เหรอครับ
ติดตามชมฟังได้ที่ไหนครับพี่บอย
อ๋อติดตามฟังได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือสตรีมมิ่งต่างๆ ก็มีครบแล้วนะคะ
ในช่องของซิน จิรัชญา แซด ไอ เอ็น เนาะติดตามให้กำลังใจน้องซินด้วยนะครับเพลงนี้พี่บอมสินเจริญเป็นคนทำทั้งเพลงเลยแล้วก็นี่แหละเป็น Single แรกในชีวิตของเด็กสาวคนนี้อีกครั้งกำลังใจให้ซิน จิรัชญาเรือน้อยผจญภัยครับพี่ๆครับจะดังขึ้นใน
ขอบคุณค่ะ
Royal River ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี้ครับ
รบกวนพี่เบิ้ลตั้งบีทให้สักนิดนะครับ
เสียงหัวใจเรียกร้องให้เธอคว้ามือฉันหน่อย เมื่อเรือของเราจะกลืนลง ในทะเลกว้างๆกับโลกกลมๆผสมผู้คนมากมาย เส้นทางที่เธอเดินต่อไป เธอไม่ต้องกลัว เรือน้อยลำนี้ใช่มีเธอเพียงลำพังก่อกันภูเขาฤดูกาลที่ผ่านใช่เธอเพียงคนเดียวอีกต่อไป อย่าปล่อยมือฉัน เพราะวันทุกวันมันน่ากลัว ที่ต้องเดินคนเดียวอย่างที่ฉันเคยเป็นมันโหดร้ายเกินไป อย่าไปจากกัน เพราะโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ ให้เราผจญภัยเธอกับฉันเดินไปไม่มีวันปล่อยมือ เส้นทางที่เธอเดินต่อไป เธอไม่ต้องกลัว เรือน้อยลำนี้ใช่มีเธอเพียงลำพังก็แก่งภูเขาฤดูกาลที่ผ่านใช่เธอเพียงคนเดียวอีกต่อไป Don't let me go Keep our hands together.
I don't wanna spend my life without you in this world alone. Stay by my side until the end of time. Holding out a hand, sharing beautiful love, never let me go. อย่าปล่อยมือฉัน เพราะวันทุกวันมันน่ากลัว ที่ต้องเดินคนเดียวอย่างที่ฉันเคยเป็นมันโหดร้ายเกินไป อย่าไปจากกัน เพราะโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ ให้เราผจญภัยเธอกับฉันเดินไปไม่มีวันปล่อยมือ
เรือน้อยผจญภัยน้องซินรัชยาเสียงปรบมือกำลังใจเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อายุ ยี่สิบเอ็ด น่ารักที่สุดขอบคุณซินมากๆขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณครับพี่ซินครับ
มีคุณแม่ที่น่ารักด้วยนะฮะให้การสนับสนุนลูกอยู่ตลอดเลยไม่ว่าลูกจะทำอะไรนี่น่ารักมากๆเลย ผมขอร้องเพลง เก้าสิบ เพลงนี้ที่มันบอกเลยว่าพอขึ้นมาปุ๊บโอ้โห นี่